สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็น BMS สำหรับแบตลิเธียมฟอสเฟตที่ผมสั่งซื้อมานะครับ วันนี้ก็จะมาประกอปแบ็ตลิเธียมฟอสเฟตให้ใช้กับมอเตอร์ไซค์เก่าๆได้ ก็มาแกะซองดูกันครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ด้านหน้าด้านหลัง การประกอบก็ไม่ยากนะครับ มีจุดบัดกรีเพียงไม่กี่จุดเอง ก็คือที่ บนบอร์ด BMS แล้วก็ ตรงขั้วแบตลิเธียมฟอสเฟตครับ ผมจะบัดกรีตรงขั้ว connector ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆต้องใส่ให้ถูกล็อกของมันเข้ากับตัวเมียนะครับ
Okay.
จากนั้นนำมาประกบเข้ากับบอร์ด BMS แล้วก็ทำการบัดกรี จริงๆสามารถติดได้ทั้งสองด้านนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องจะเรียงสายไฟให้ถูกต้องแค่นั้นเองครับ ทำการเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับว่ามีการลัดวงจรหรือไม่
Okay.
จากนั้นนำสายไฟอีก 7 เส้นนะครับ ทำการปอกหัวท้ายให้เรียบร้อย ทำการเชื่อมต่อ BMS เข้ากับแบตลิเธียม จุดนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เนื่องจากแบตมีไฟและมีความผิดพลาดก็อาจทำให้เกิดการช็อตได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ อาจไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ให้ทำการเช็คแรงดันตามจุดต่างๆนะครับ แรงดันที่จุดไฟออกได้ 13.2 โวลต์ จุด B ลบ B1 ได้ 3.2 โวลต์ B1 B2 ได้ 3.3 โวลต์ B2 B3 ก็ได้ 3.3 โวลต์ B3 กับ B บวกได้ 3.2 โวลต์ อันนี้ก็คือแจ็ค RCA นะครับ ผมจะใช้แจ็ค RCA เป็นขั้วไฟสำหรับจ่ายนะครับ เนื่องจากราคาถูกและก็หาได้ง่ายนะครับ โดยผมจะทำการบัดกรีแจ็ค RCA ข้างนอกให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเอากลับไปเชื่อมต่อกับบอร์ด ABS อีกทีหนึ่งครับ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ส่วนแจ็ค RCA ตัวผู้ก็ทำการบัดกรีสายไฟไว้ก่อนเช่นเดียวกันครับ แล้วเราก็ไปแกะมอเตอร์ไซค์กันครับ นี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆนะ ซึ่งแบตเตอรี่ไม่อยู่นานแล้ว ผมจะตัดขั้วของแบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบบแหวนหางปลาออกนะครับ แล้วก็ใส่ RCA เข้าไปแทน แล้วก็หุ้มสายไฟให้เรียบร้อย ก็ใส่ให้ถูกขั้วด้วยนะครับ ได้แล้วก็ ขันน็อต ปิดฝาครับ ติดแล้ว ไฟเลี้ยวติด แต่ก็ดังแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ลองไปทำกัน มีข้อสงสัยสามารถสอบถามเป็นใต้คลิปได้ครับ ไปแล้วครับ